ค่ะ คุณสุธาสินีวิทยาค่ะ คุณจริญญาศิลสันติค่ะ คุณธนิตานะคะ ทวิติยา
แป๊บนึงนะจ๊ะ
นันท์ค่ะ
น้อง
แล้วก็คุณเอาแบบหวานหวานหน่อยนะคะ
อะไรนะฮะ หวานแหววเลยฮะได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะสำหรับงานโลตัสสาขาสองนะฮะ
เจ้า หวานแหววสุดๆเลยอ่ะ
เอาละได้นางเอกใหม่ผมแล้ว
ต่อไปค่ะคุณสุธาสินีค่ะ
ค่ะคุณสุธาสินีน้องสุธาสินี
คุณสุธาสินีมาคนเดียวหรือเปล่าครับ
ตอบคนเดียวไว้ลูกคนเดียว
คนเดียวไว้คนเดียวไว้
มาคนเดียวหรือเปล่า
คนเดียวค่ะคนเดียวค่ะ
ญาติพี่น้องทิ้งไว้ข้างล่างก่อน
น้องกำลังงงเอาจะถ่ายเป็นธรรมดาเลยหวานแหววครับ
เอาแบบหวานแหววหรือธรรมดาดีคะ
พี่ให้เวลาอีกสามวินาทีเดี๋ยวพี่เอาหวานแหววนะหนึ่งสอง ธรรมดาได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันแต่พี่ไม่ให้ครับ
อ๋อ น้องเขากลัวหัวใจวายนะ
นะ โอ้โห แต่ละช็อตแต่ละช็อตละลายจังเลยค่ะงานนี้
ต่อไปเลยค่ะเป็นแผนใครคะ
ต่อไปค่ะคุณจริญญาค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ คุณพี่ยาวธรรมดาหรือหวานแหววครับ เอาหวานแหววไม่ได้เหรอพี่พี่ไม่ต้องอายแล้วครับพี่หลับตาก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
ข่าวว่าคนเยอะแยะนะ
หวานแหววได้ไหมได้มา
สงสัยไม่รักแน่เลยอีกนาน
ชอบอ่ะ ชอบน่ารักอ่ะ
นี่สเปคเลยใช่ไหมล่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ต่อไปคุณ
ก่อนนอนนะจุ๊บจะดูหนึ่งทีก่อนนอนเนี่ยน่ารักเออ
โอ้โห นุ่มด้วยนะ
ฮะ
คุณชนิตาค่ะ
คุณธนิตาเอาละ เหรอฮะไม่เกี่ยวครับเจอแล้วก็ถ่ายอีกได้จะธรรมดาหรือหวานแหววครับหวานแหววได้เลยครับคุณพี่คุณพี่เอาหวานแหววผมอยู่ข้างหน้ากอดคอเลยครับ อ่า
และสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณอิบราฮิมสาซูค่ะ
จะเอาแบบหวานแหววไหมพี่
ไม่ไม่ต้องครับ
เอาไม่
แมนแมนดีกว่าพี่นะ
อันนี้อันนี้ต้องขอเป็นกล้องนี้นะคะ
เราเป็นแมนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวต้องนี้นะครับพี่ โอเค
นี่ก็หวานแหววอีกคู่หนึ่งนะคะ
พี่ครับ พี่ ปกติเนี่ยหัวนมผมเนี่ยสพี่เอาหัวมาทุบตรงหัวนมพอดีเป๊ะเลยนะฮะนี่นะฮะ ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมากเลยครับพี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ขอเชิญเอ่อเรียนเชิญนะคะจากทางฝ่ายเทสโก้โลตัสนะคะขอเรียนเชิญคุณประกาศทิพย์ตรีสุวรรณค่ะมา
ขอบคุณมากพี่ครับ ขอบคุณมากเลย
ที่หาดใหญ่แห่งนี้นะคะ
แหมจะบอกว่าคู่สร้างคู่สมก็ไม่ได้นะมีตั้งสาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
มากเลยนะคะ ตอนนี้ขอประกาศเลยนะคะสำหรับเด็กหายพร้อมกับผู้ปกครองนะคะเด็กหญิง นัทริดาชัยชูรีนะคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะเด็กหญิงนัทริดาชัยชูรีนะคะ มาที่ข้างๆเวทีด้วยนะคะ
ตอน นี้ ค่ะ คนที่ตามมาแล้วนะคะ
เจอแล้วใช่ไหม หมอหมออยู่นี่ค่ะเจอเลยเจอเลยหมอเจอเลยเจอขออภัยที่ผู้ปกครองนะคะ